สวัสดีครับทุกท่าน มาพบกับช่อง ไลฟ์สไตล์ชายทัศน์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่องเรามีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านอีกแล้วครับ ดวงสิบสองราศีหลังมฤตยูย้าย มฤตยูย้ายทั้งทีแต่ราศีมีเรื่องดีและเรื่องที่ต้องระวังอะไรบ้าง พร้อมเคล็ดลับเสริมดวงกันนะครับ ถึงเวลาแล้วที่ดาวมฤตยูดาวเจ้าภาพในปีนี้โยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเป็นอย่างเป็นทางการ ในวันที่เจ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ หลังจากที่ครองเรือนอยู่ในราศีมานานถึงเจ็ดปี ได้เวลาโยกย้ายสักที ซึ่งแน่นอนว่าการโยกย้ายเข้าราศีพฤษภในครั้งนี้ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน ทั้งเรื่องดีและเรื่องที่ต้องระวังที่เข้ามาอย่างแน่นอนครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าดาวมฤตยูเป็นดวงดาวที่เกี่ยวอะไรกับดวงชะตา วันนี้จะขออนุญาตขยายความให้เข้าใจก่อน ก่อนที่เราจะไปลงลึกที่ดวงชะตาแต่ละราศีกันนะครับ เมื่อพูดถึงดาวมฤตยูแล้ว ในด้านที่ดีจะเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ สิ่งประดิษฐ์ นวัตกรรมต่างๆ ความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ ไอเดียแปลกใหม่ รวมถึงโหราศาสตร์และไสยศาสตร์อีกด้วย อย่างไรก็ตาม ในด้านเสียก็มีครับ และเป็นเรื่องที่พึงระวังนั่นก็คือ ความไม่แน่นอน ความดื้อรั้น ดันทุรัง เพศภัยต่างๆ การทุจริต ทรยศ โรคภัยไข้เจ็บ ความรุนแรงต่างๆ นั่นเอง ดังนั้นหากทราบกันแล้ว เรามาดู เรามาดูกันเลยนะครับว่า แต่ละราศีจะเจอเรื่องดีอะไรกันบ้าง และเรื่องอะไรต้องควรระมัดระวัง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ราศีแรกครับ ราศีเมษ ราศีเมษ หลังจากที่ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ นานามา เป็นระยะเวลานานพอสมควร ถึงเวลาแล้วที่จะได้ปลดล็อกตัวเองสักที การย้ายเรือนของดาวมฤตยูครั้งนี้ ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ชาวเมษจะมีชีวิตที่ดีขึ้นครับ เหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้ง จะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการทำอะไรที่เกี่ยวกับนวัตกรรมของไฮเทค หรือของสายมูก็จะทำให้คุณเป็นเศรษฐีร่ำรวยขึ้นมาได้นั่นเองครับ อย่างไรก็ตามเมื่อมีเงินเข้ามามากมาย ก็มีโอกาสที่ออกไปอย่างรวดเร็วเช่นกันครับ ดังนั้นการวางแผนเรื่องของการเงินของชาวราศีเมษจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ ลองหาวิธีการลงทุนใหม่ๆ ก็จะทำให้คุณต่อยอดรายได้ที่มีอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองครับ เคล็ดลับเสริมดวง ควรหาโอกาสทำบุญเก้าวัด ถวายสังฆทาน ก็จะช่วยให้ไม่ติดขัด เรื่องที่คาดหวังจะได้ดั่งใจหวังนั่นเองครับ ต่อมาชาวราศีพฤษภครับ ชาวราศีพฤษภถือเป็นราศีเจ้าภาพในปีนี้ เนื่องจากดาวมฤตยูย้ายเข้ามานั่นเอง ซึ่งจะเกิดเหตุการณ์ต่างๆกับชาวราศีพฤษภในรอบ แปดสิบสี่ ปี ในด้านที่ดีจะสำหรับชาวราศีพฤษภแล้ว มีโอกาสที่จะได้สัมพันธ์กับต่างประเทศ การเดินทางไกล รวมถึงการมีไอเดียใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีและนวัตกรรม สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณเฉิดฉายเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นนั่นเองครับ ในทางกลับกันชาวราศีพฤษภเองก็ไม่ควรประมาท เพราะเนื่องจากดาวมฤตยูเข้าทับลัคนา จึงปฏิเสธไม่ได้ว่าสุขภาพของชาวพฤษภในช่วงนี้ก็อาจจะมีอ่อนแอไปตามช่วงระยะเวลา หากที่ผ่านมาคุณไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพตัวเอง ก็ถึงเวลาแล้วล่ะครับ ที่คุณจะต้องหันมาดูแลสุขภาพของตัวเองบ้าง การซื้อประกันก็จะถือเป็นการแก้เคล็ดให้กับชาวราศีพฤษภได้ดีเลยทีเดียวครับ เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล บริจาคเครื่องมือแพทย์และเสริมให้สุขภาพไม่มีปัญหามาก จะไม่เจอเรื่องที่ไม่ดีนั่นเองครับ ต่อมาราศีเมถุนครับ ชาวเมถุนดาวมฤตยูโยกย้ายเข้าเรือนวิเศษของดวงชะตาสำหรับชาวเมถุนแล้วในเรื่องที่ดีจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่มีอำนาจเข้ามา support คุณรักเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทำให้คุณผ่านอุปสรรคไปได้อย่างง่ายดายไม่ว่าคุณจะมีปัญหาต่างๆเข้ามาแต่คุณสามารถผ่านไปได้เพราะมี back ดีนั่นเองครับ สำหรับในเรื่องของชาวเมถุนควรต้องระวังคือเรื่องที่คุณไม่อยากให้ใครรับรู้หรือความลับมีโอกาสแสดงออกมาได้ มีคนเปิดโปงและอาจทำให้คุณเสียชื่อเสียงได้ รวมไปถึงคนที่คุณไว้ใจอาจจะหักหลังหรือทรยศคุณได้ คำมั่นสัญญาบางอย่างอาจไม่เป็นไปตามที่คาดหวังนั่นเองครับ ต่อมา ราศีกุมครับ ชาวราศีกุมนั้นมีโอกาสที่จะซื้อทรัพย์สินบ้านรถที่มีความไฮเทค เช่นซื้อรถ อี วี รถหรือซื้อบ้านที่มีระบบเทคโนโลยีรอบบ้าน เพื่อทำให้คุณสะดวกสบายในการใช้ชีวิตอยู่ในบ้านของคุณ ซึ่งทรัพย์สินเหล่านี้คุณจะได้คุณจะคิดเร็วทำเร็วซื้อเร็วไม่ได้วางแผนเอาไว้มาก่อน เอาเป็นว่าคุณถูกใจแล้วซื้อเลยซึ่งทรัพย์สินของคุณจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ นอกจากนี้สำหรับชาวราศีกุมแล้วอาจจะต้องระวังสุขภาพของคนในครอบครัว รวมไปถึงคุณอาจจะมีโอกาสได้ซ่อมบ้านหรือซ่อมรถแบบไม่ได้วางแผนไว้เช่นกัน เตรียมเงินหรือแพลนเงินส่วนนี้ไว้บ้างนะครับ เคล็ดลับการเสริมดวงของชาวราศีกุม ล้างห้องน้ำวัดหรือทำนุบำรุงวัดให้ดีขึ้น จะเสริมดวงชะตาเป็นอย่างดีนั่นเองครับ